ที่เห็นไว้ ต้องจะหัก ดิน เห็ดดิน น้ำโพจ้ะ นี่มันชื่อว่า gul kremla ถ้าติจำบ่ผิดเนาะ มันจะมีเหลือง เหลืองออกส้มๆ กับเหลือง เหลืองๆ น่ะ สองอย่าง นี่ดอกนี้ เห็ดบักพร้าว เห็ดบักพร้าว นี่จ้ะ ได้บ่ อันนี้บ่ได้ บักพร้าวจะออกเป็นหมู่จังซี่ล่ะจ้ะ เป็นกลุ่ม โอ้ย Lovely. ผู้ใดเฮ็ดหยัง แตกหมด บ่คันจิกบ้านจ้ะ Not angry.
I have this not yesterday also.
Okay. You not happy because you take good from them.
I find on top here. That I must take, I see down here yesterday. But we can walk a little bit like this.
ขาใหญ่ๆ
Huh?
Big, big, big ขา
Hold your hand.
Okay.
I say hold your hand. Like this.
บ่เห็นเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเนาะ ป่านี่เห็ดผึ้งหวานไปไส จักอันนั้นติเรียกเห็ดดินมาจ้ะ จักเห็ดอีหยังแน่ๆ แล้วก็เรียก เห็นอยู่ในดินก็เอิ้นเห็ดดินเนาะ I see more very nice also.
Huh?
อันทะเลนละ หนอน หนอนกิน กินขา เอาหัวไป ไปช้าๆ ไปช้าๆ ต้องเร่งรีบ มันเหนื่อยจ้ะ เอ๊ะ อันนี้กินหนอน หนอนกินขาไปหมดแล้ว หนอนกินขาเห็ด หนอนก็มักเห็ดนี่นะ ที่เห็นอยู่ดอกหนึ่งอยู่นี่ โอ๊ย เป็นเชื้อรา เห็ดได้น้ำหลายค่ะ เป็นเชื้อราหมดแล้ว โอ้ย มดกัด โอ้ย นางสุกหมด อันนี้เห็ดหนังไก่สีส้มจ้ะ หนังไก่ส้ม นี่เห็ดหนังไก่บ่ค่อยหลายเนาะ แต่บ่เห็นเนาะ คลิปนี้อาจจะบ่ได้ยินเสียงเว้าหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แค่ย่างก็เมื่อยแล้วจ้ะ I talk with telephone talk with camera แค่ย่างก็หอบแล้วจ้ะ เขามาลึกเติบเด้ อยากเห็นแบบเพิ่งเวิ้งเนาะ ป่าหิมะส้มจีไปสองรอบแล้วมันจะดอกน้อยแล้ว ก็เลยบ่ไปกันจ้ะ
Deer coming. Step on them.
แกะเหยียบหมด เหรอ This one?
This not on me. I go a little bit more.
แกะมันเล่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดีหรอกจ้ะ เก็บขี้เก่าแกะ เนี่ย โอ้ย สวย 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 ดอกใหญ่หนางามด้วยจ้ะ ชุบชับ ชุบชับ นี่ สวย อือหือ ขาใหญ่มาก ลงไปข้างล่างก่อน ไปเอาข้างล่างขึ้นมาก่อน ดอกหนาดีคักจ้ะ ดูสิ ตะเก็บอยู่นี่ค่ะ งาม
Walk a little bit, you can put down back and walk a little bit here
โอเค เนี่ย
because we're gonna walk down here.
เนี่ย ได้คมเนี่ย เห็ดดำจ้ะ กำลังออก นี่คลำนะ ไม่ได้คลำ
Here, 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 here.
Yeah, this one not take small.
So take this one.
You take one, take.
Huh?
Take. เก็บเก็บ กำลังเก็บเก็บ คำเดียวนี่แหละ ฝรั่งเก็บเก็บเนี่ย
Mr. ฝรั่งเก็บเก็บ
ป่าจั่งซี้ค่ะ เห็ดดินจะหลายเนาะ เพราะว่ามันชื้นจ้ะ มันชื้น ความชื้นเยอะ เห็ดดินก็เยอะ แต่หากเราให้มันฟูเพิ่นออก เพิ่นก็สิแบบว่า เพิ่นจะเป็นเชื้อราแม่จ้ะ Coconut. Jag bruker bara. Bara bruker du. เห็นกรุบกรุบอันนั้นด้วย บักพร้าว เห็ดบักพร้าว มันเห็ดยังไง เห็ดบักพร้าว บักพร้าวนี่ติก็ได้หลายอยู่ค่ะ รอบนี้ เพราะมันงามเนาะ บ่ใครไม่นอน ลมมาละ ลมหนาวพัดมา โอ้ แต่เห็นกรุบๆ แล้วจ้ะพี่น้อง สามดอกอย่างงาม กรุบสามดอกอย่างงามจ้ะ บักพร้าวก็อยู่ใกล้กันนี่ตัวนี้เนาะ เก็บไปแต่ก็แนมไปจ้ะ เนี่ยเห็ดบักพร้าว กลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็ดบักพร้าว เอ้ย ไม่ใช่ เห็ดมะนาว เอ้ย เห็ดบักพร้าว มะนาวปีนี้บ่ทันเห็นจักดอกอยู่จ้ะ ได้บ่ เสียบ่ ปาดขา ขาอีนางงามจ้ะ งามคักงามว่า อันนี้เน่าบ่ เน่าบ่นี่ เน่า โอเค ได้ ไปเอากรุบๆ เฮาจ้ะบัดนี้ เอากรุบๆ เราข้างหน้าสามดอก อย่าแม่นบ่ บ่แม่นอีหยังพี่น้อง บ่แม่นกรุบๆ โอ้ย นี่ เห็นกรุบๆ จ้ะ เห็นแต่หัว ไป บ่แม่นก็ไปจ้ะ ติดดินแครมละ ปูนแครมละ ได้หมดบ่น้อ ได้ไม่นอนเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย งามๆ นี่ย่างไปแล้ว ป่านี้เห็ดบักพร้าวก็หลายอยู่จ้ะ เนาะ มันเป็นป่าแบบนี้จ้ะ บักพร้าวหลาย แต่เป็นไงเด้ ใส่ละ เมื่อกี้ก็จังเห็นโล โลนี่ดิ หันแล หันแล ว้าย I see, I see ดู look what I see Papa, look. ว้าว ว้าว ยา นี่ เจอแล้วสองดอก นี่ เจอจนได้ เจอกันจนได้เรา โอเค ตีประมาณนะคะ เป็นเชื้อราแบบนี้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่นี่ เวอร์เหมือนกันค่ะ เนี่ย ดอกนี้สวยป่ะ สวยนะ เจอแล้วเห็ดหนังไก่ จะโดนกินไปคือกันจ้ะ โดนกินไปละ ของหายาก ของดีหายากจังจ้ะ หนอนจ้ะ ปีหลายก็หลายหลาย ปีบ่มีก็บ่มีจ้ะ แต่ว่าติฮู้แล้วว่าติไปเก็บป่าใด ป่านี่ ป่าเห็ดหนังไก่นี่จ้ะ รู้แล้ว รู้แล้ว แล้วมีออเดอร์หน้าจะบอกพ่อใหญ่พาไปเก็บ วันนี้คือพาตีย่างคักแน่แท้เนาะ หม่องที่ว่าจะพาไป อันก็บ่ไปค่ะ สำรวจป่าใหม่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็เมื่อยที่บ้านเฮาก็ได้ ในระบัดที่นี่ เก็บป่าใหม่ไปเรื่อยๆ ใส่เนาะ See แล้ว I see แล้ว Big chanterelle ละ พริกสดก็มีตรงนี้จ้ะ นี่ หนังไก่ นี่ คันทะเลนดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ ป๊าด งามค่ะ ข้างบนก็มี บนก็มีอีก สวย มันเร็วอย่างไร ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ฟุบฟับ ฟุบฟับ เห็ดไหลนำน้ำบ่จ้ะ จุยกระจายไปกับน้ำ ไปกับ เป็นทางไปเลย เนี่ย ดอกนี้ ไม่โอน ยังไรมี ลูกยังไรก็มี เห็ดหนังไก่ ดอกกำลังน้อยๆ อยู่จ้ะ ยังออกบ่ทันได้หลายบ่จ้ะ เสียงลมหรือว่าเสียงน้ำตกเนาะ ไปกันจ้ะพี่น้อง แล้วไปละ หอบแล้ว เออ หัว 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 เสียงน้ำตกจ้ะ ถึงทางออกแล้ว ที่สิกลับไปป่าใหม่แล้วจ้ะ คิดว่าเด้ โอเคค่ะ แล้วคลิปนี้จบไปแค่นี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันป่าใหม่ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ